ดีค่ะอาจารย์แหล่สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ให้ตามโค้งสุดท้ายว่าซั่น
ครับ
สวัสดีครับแฟนคลับแฟนช่องโอ้ยหมดหลายไปหน่อย
หมดหลายมันยืนไกลมากเลย
มายืนพิดหมอง
อืม
หมดใจของโทรศัพท์หวานหลาย
อา เป็นไงครับ โค้งสุดท้ายเรา
พี่น้องเลื่อมไปเนาะพี่น้องแอดเองย่านพี่น้องเลื่อมสันเด้
อา
แอดเองปล่อยแนวทางชุดนี้ไปตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมพี่น้องญาติพี่น้องลืมมาย้ำอีกทีหนึ่ง
อืม
เพราะว่ารู้สึกกระแสมาจะดังแล้ว
ตัวไหนอาจารย์แหล่
สามศูนย์เจ็ด
โอ้โฮ
ผู้ใดบ่ซื้อตอนนี้คำเก่าพี่น้องบ่ซื้อบ่ได้เงิน
อา
อืมอาจารย์แหล่ปล่อยแต่วันที่สามกรกฎาค
แม่นปล่อยไปตั้งแต่วันที่สาม
ม เอฟ ซีกับเบิ่งอยู่เด้มื้อนี้
คือ ภูมิพญานาคจะให้กี่งวดครับอาจารย์แหล่ครับ
ถ้าผู้ใดจุดพลุแตกเพิ่นจะให้สิบงวด
สิบงวด
ภาษาจุดพลุในความฝันนะพี่น้องเนาะ
อืม
ฝันภาษาจุดพลุเพราะไงเนี่ยเราใส่เสื้อบักกะแลง
อืม
เราใส่เสื้อบักกะแลงแล้วว่าปู่บอกไปจุดพลุในไปให้สันแล้วว่าภาษาจุดพลุผู้ใดสิจุดบ่แตกเรียกว่าไงบ้ามันมีอยู่ดีแล้วว่ามันมีคนจุดบ่แตกอยู่ถ้าแตกแล้วให้เสียให้สิบงวดแล้วว่าสิ
อืม
ไปจุดเลยด้วยความฝันพี่น้องจุดแตกต่ำโดดมื้อเช้ามื้อคืนนี่จุดอีกได้พี่น้อง
เออ ฝัน
มื้อแม่นตอนสิแจ้งก็พาเขาเป็นแม่บ้านไปตลาดเนี่ยฝันอีกละนี่แหละจุดจุดพลุนี่แหละเขาบ่ได้จุดบั้งไฟคือบ้านเฮาเขาบ่ได้จุดบั้งไฟจุดบั้งหยังนะพี่น้องเขามักเสียงประทัดมักเสียงพลุเพิ่นว่าแนวนี้
อืม อืม
เพราะว่าตอนแรกกันในความฝันนั่นไปยืนเบิ่งเขาเจ้าน่ะเอาคือบ่พากันจุดบั้งไฟก่อนที่เขานั่นปกติในสามบ้านเฮามันจะดำน้ำจะหยังเขาจะจุดบั้งไฟจุดหยังกันนะ
ครับ
เขาบ่นิยมอยู่นี่แล้วนะอยู่นี่นี่เขานิยมคือประทัดหนึ่งพลุเอ้ยเป็นประทัดหนึ่งพลุหนึ่งสินะเขามานิยมกันเขามักกันแนวนี้แล้วอ่ะฝันเมื่อคืนเนี่ยเพราะงั้นนี่จุดพลุแตกต่ำฟ้อนพี่น้องฟ้อนหลาย
อืม
ดีใจว่าเจ้าของจุดแตก
อา
ในเมื่อคืนนี่เด้แต่บ่แม่นแอดเอะบ่แม่นเจ้าของตีจุดนะนะเพราะเจ้าของเนี่ยไปยืนเบิ่งว่าประเภทนี้นี่มันคือต่างบ้านต่างเมืองเขาแท้บ้านอื่นเมืองนอนเขาคือจะจุดบั้งไฟ
ครับ อืม
แต่ว่านี่เสียงประทัดดังเท่าไหร่แห่งจะดี
อืม
แปลกเลยพี่น้อง
คือจะให้ สิบ งวด
แม่น
เข้ามาแล้วลวก หนึ่ง งวด เหลือ เก้า
แม่นลักษณะการให้โชคของเพิ่นนี่ปีกายนี่มันจะเริ่มต้นมาจากหนึ่งสี่ไปบอกอยู่เชียงราย
อา
หนึ่งสี่น่ะผู้เฒ่าไปฮอดเชียงรายไปเลยพี่น้องนำไปบอกเลขหนึ่งสี่ออกมาหนึ่งสี่โคโลงวดนี้บอกมาตั้งแต่ตอนงวดแล้วตั้งแต่วันที่สามกรกฎาคมให้พี่น้องผู้ใดไปหาบ่ได้เพิ่นบ่ซื้อตัวนี้บ่แม่นขี้แขวเด้อพี่น้องเบิ่งปากเลย
อืม
สามศูนย์เจ็ดตัดเลนเอา
เออ เป็นเลขฝัน
แม่นเรียกผู้มาบอก
ว่าท่านฝันอีกบ่
คือต่องวดเลยใช่ไหมอาจารย์แหล่ได้ตั้งแต่ต้นงวดเลยครับ
จังซั่นล่ะเพิ่นมาเพิ่นลักษณะหวยออกปุ๊บมาปั๊บ
โอ้
มื้อเอามาเกินสองมื้อหรือสามมื้อนี่ได้เลขละ
โอ
อยู่นี่เด้ที่บ้านผมนี่
้ เออ
เป็นพุ่มเดี๋ยวนี้มันเป็นสร้างเก่า
อืม
สร้างตั้งแต่สมัยใดตั้งแต่แม่บ้านผมยังเด็กน้อยๆพุ่นล่ะ
อืม
เอาง่ายๆว่าใหญ่ขึ้นมาก็เห็นสร้างตัวนี้แล้ว
ครับ
บัดนี้เจ้าของเพิ่นจะเฮ็ดโรงรถ
อืม
ก็เลยว่าถ้าเพิ่นสร้างความสร้างน่ะมันถ้าเฮาสร้างบ้านหรือสร้างโรงรถสร้างหยังเนี่ยความสร้างนี่มันบ่ดีแอดเองก็เลยตัดสินใจปิดปิดไว้ปิดไว้เพิ่นเพิ่นมาขึ้นอยู่ข้างบ้าน
จอมปลวก
แม่นจอมปลวกบักใหญ่เทเลยเลย
โอ้ โอ
ขึ้นอยู่ข้างมาปิดสร้างขึ้นปลวกแนวทางบัดนี้เข้ามาเรื่อยๆอยู่พี่น้องเข้ามาเข้ามาดูแต่ว่าบ่แม่นคนสิไปอั่นซื้อหลาย
้ เออ
บ่แม่นคนสิไปซื้อเอาหวังรวยขนาดนั้นซื้อพอได้ฟังจังซี่นะแม่บ้านก็ได้
โอ
สำหรับ้ ผมเองถ้าได้บอกแล้วพี่น้องบ่ซื้อบ่ได้ถ้าซื้อแล้วบ่ออก
อ้าว
ถ้าบอกก็คือบ่ต้องซื้อ
อาจารย์แหล่ฝันเที่ยเดียวบ่
อักเอาเลยแม่นครับฟันเท่าเดียว
บ่ฝันอีกเลย
บ่
ฝันเมื่อคืนนี้
พี่น้องบ่
มัก
แต่ว่าไม่มีตัวเลข
สามศูนย์เจ็ดตัดเลนเอาแต่ว่าพี่น้องซื้อสามศูนย์บ่ได้ถ้าผู้ใดโอ้ยมันเป็นเลขตัวเก่าดอกแอดซื้อหนึ่งสาม
อ่ะเอาวงกลมตรงมักเลยสีแดงมาเอาสีแดงมาวง
โอ้ หนึ่งสามเหรอครับ
ตัวเน้นจ้ามื้อนี้โค้งสุดท้าย
แม่น
อืม
เน้นตัวไหนเน้นสามตัวนี้แหละครับพี่น้องเน้นสามตัวนี้พี่น้องไปตัดเลนเอา
วงกลมไว้เลย สองตัวน้ำแน่
สองตัวกับสามศูนย์พี่น้องซื้อได้บ่
อืมตัว
อืม
พี่น้องจะมักมั้ยบ่อันนะสามเจ็ดนี่ท่านตัว
อืม
ทุกตัวเลยนะ ตัว
แม่นั่นแน่แน่ตัดเหรียญเนาะ
จานแหล่เนาะ เออ
ตัดเหรียญมันก็ต้องมาออกมาลักษณะนี้นะพี่น้อง
อืม
เออ
ถ้าตัดเหรียญเด้นี่มันจะออกมาลักษณะแนวนี้
อืม
โอ้
ถ้าตัดเล่นมันจะเป็นแนวนี้
ครับ
อะไรเป็นเทละกล่องพี่น้อง
เห็นอยู่ครับ เห็นอยู่
สามศูนย์เจ็ดสามศูนย์ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหนึ่งสามเพิ่นเน้นสามศูนย์กับสามเจ็ดกับสามศูนย์เจ็ด
แล้วหนึ่งสามล่ะครับ มาจากไหน
หนึ่งสามถ้าผู้ใดซื้อสามศูนย์มาถ้าผู้ใดว่ามันออกไปแล้วสามศูนย์มันออกไปแล้วก่อนมาหันจะซื้อขึ้นหรือซื้อลงเอาซื้อสามหนึ่งไม่ใช่จ้ะสามหนึ่งถามว่า
อืม
เพิ่นย่านว่าอันบ่มักเนาะ
แม่นยันมามัก
อืม
ยันว่าคนบ่มัก
สามหนึ่งก็คืออยู่เด้
แม่นขึ้นแล้วแต่น้ำผู้มักพี่น้อง
สามหนึ่งหนึ่งสามเนี่ยเนาะ จานแหล่เนาะ
แม่นชุดนี้สองสามมือหลังหวยออกจุดธูปขึ้นฝันเลยพี่น้องอยู่นี่เด้หาจุดธูปขึ้นฝันเลยหมู่บ้านนี่เลี้ยงกล้วยเราพี่น้องอยู่นี่เลี้ยงแนวอื่นนี่เห็นผลทันทีครับบ่ป่วยกับไข่บ่ไข่กับป่วยถ้าเลี้ยงปลาเลี้ยงเอาง่ายว่าสิ่งมีชีวิตอ่ะ
อืม โอ้ ของคาว
แม่น ต้องผลไม้อย่างเดียว
อืมผลไม้อะไรก็ได้อย่างนี้แหละครับอาจารย์แหล่
แม่นครับ อย่างหนึ่งสองอย่างว่าแต่ละได้ผลไม้
ทุกวันพระ
ทุกวันพระ
โอ้เป็นภูมิอะไรครับผม
เป็นภูมิคล้ายๆสิว่า มันเป็นจั่งซี้พี่น้อง ที่ติดโตผมมาเดะเขาว่าเป็นพญานาค
เออ เออ เขาว่า
แม่น แต่ว่าสัมผัสเห็นทุกอย่างสิเป็นงูเด้พี่น้อง
อืม อืม
บ่แม่นพญานาคเดะ
อืม
เป็นงูใหญ่ดำ
ครับ
ดำงูดำเลยล่ะ
โอ้
ก่อนจะออกผมก็สิได้ชื่อแหล่นี่ก็
อืม
แม่ฝันเห็นงูดำเด้
โอ้
ออกมาได้ตั้งชื่อแหล่ซะเลย
อืม
อืม ที่มีที่มาที่ไป
แม่นมีที่มาชื่อนี่มีที่มาเด้พี่น้อง
ครับ ก็คือ ภูมิปู่เนี่ย
แม่น
จะให้สิบงวด
แม่น
เข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะอาจารย์แหล่เนาะ
แม่น แม่นครับ
ครับก็เหลืออยู่เก้างวด
แม่น
เก้างวดนี่จะเป็นเก้างวดติดหรือว่าเว้นช่วงเว้น
มันก็ต้องมีเว้นอยู่หั้นล่ะพี่น้อง
ยังไงครับ โอ้
มันต้องมีเว้นคือกัน
ไม่การันตีว่าต้องติดกันใช่ไหมครับ
แม่นบ่การันตีว่าต้องสิบงวดติดจั่งซี้นะ
อ่า ครับเพื่อความชัดเจนให้ เอฟ ซี นะครับผม
บ่แม่นว่าเข้างวดนี้แล้วงวดหน้าหลุดเด้ยไสว่าสิว่าสิบงวดบ่แม่นพี่น้องมันในในระยะเขาเอาง่ายๆเพิ่นให้อยู่สิบงวดพี่น้อง
เออ
แต่ว่าอาจจะเว้นงวดจั่งซี้นะ หรือว่าถ้าเราบารมีดีเราเฮ็ดบุญหลาย
อ่า
เว้าขึ้นมาซื่อพี่น้องตีไปถือตัวถือเลยเดะ
อืม
ถ้าคนสร้างบุญน่ะ
ก็คือว่าสิบงวดนี้อาจจะเป็นงวดเว้นงวดอย่างนี้ใช่ไหมอาจารย์แหล่
แม่น แม่น
หรือไม่ก็อาจจะติดติดกันแต่ตัวเลขก็มีไม่หลายตัวนะครับเนาะ
แม่น บ่ครับ ตัวเดียวสองตัวอยู่เท่านี้
ครับ ย้ำอีกสักรอบครับตัวไหนครับที่เน้นเป็นพิเศษครับผม
สามศูนย์เจ็ด ผู้ใดบ่ซื้อบ่ได้เงิน
สาม โอ้สามศูนย์เจ็ดตัดเล่นเอา
พี่น้อง แม่น ตัดเล่นเอา
แล้วก็ส่วนใครไม่ชอบสามศูนย์เจ็ดสามศูนย์
สามศูนย์ ถ้าผู้ใดบ่มักสามศูนย์ ศูนย์เจ็ดนี่มันมาแน่นอนล่ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่มักสามศูนย์เอาสามหนึ่ง
อ่า อืม
บ่ศูนย์เจ็ดกับสามเจ็ดให้พี่น้องพิจารณาดีๆ
ครับเป็นแนวทางเนาะอาจารย์แหล่เป็นเลขความฝัน
แม่นครับ ย้ำว่าเป็นแนวทาง
นะครับ ถูกมาแล้วหนึ่งงวดติด
หลายคนว่าเบิ่งโอ้ยคือซ่องขี้แขวแต่อาจารย์แหล่เนาะเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปเถอะพี่น้องเราอย่าไปซีเรียสนำมัน
อ่า ครับ
แต่ว่าถ้าจะเบิ่งคักๆไปลงทุนเป็นหลายๆล้านโอ้ย บ่ออกมาผม เสียใจนำ
เป็น
มันมีความรู้สึกเด้พี่น้อง
เอ่อ
เสี่ยงโชคก็ใช้วิจารณญาณ
เป็นแนวทาง ครับ
ในการเสี่ยงโชค เด้อพี่น้อง
ครับผม
ก็หาโชคหาหมานหาร่ำหารวยก็มาสร้างบุญนำกันครับพี่น้อง
ครับคนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่อุดร
แม่น
ครับผม เอาเป็นแนวทางนะครับเนาะ
ครับผม ครับ
ครับขอบคุณอาจารย์แหล่ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับขอบคุณครับ แนวทางของอาจารย์